สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเหรียญ10บาท ที่หายากและพบเจอน้อยอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก่อนจะใช้นะครับ ช่วยมองช่วยดูนิดนึงนะครับ ว่าเหรียญของท่าน เป็นเหรียญที่หายากหรือเปล่า เหรียญ10บาทที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญ10บาทที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญ10บาท2สี ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่9นะครับ เบื้องซ้ายมือผินพระพักตร์นะครับเบื้องซ้ายจะเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับตรงขอบเหรียญสีทองนะครับ ส่วนฝั่งขวา จะเขียนไว้ว่ารัชกาลที่9นะครับ จะเป็นเหรียญ12สีนะครับ ขอบกลมฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ เอาละครับมาดูด้านหลังกัน เหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหลังเป็นพระปรางวัดอรุณวรารามนะครับ ด้านบนขอบเหรียญจะมีตัวหนังสือซ้ายมือนะครับเขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ฝั่งขวามือด้านบนจะเขียนพ.ศ. 2551 นะครับ จะมีจุดไข่ปลากั้นกลางไว้ทั้งหมด4จุดนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นเลขไทย กับเลขอาราบิก บอกถึงชนิด ราคาหน้าเหรียญนะครับ ก็คือ10บาทนะครับ มันแปลกยังไงเลยครับ เห็นจุดเล็กๆในน้ำนะครับ เห็นไหมครับ จะมีรูปเรือ2ลำนะครับจะเป็นเรือลำเล็กกับลำใหญ่นะครับ ลำใหญ่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ส่วนลำเล็กจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ทำไมถึงบอกหายากนะครับ เพราะว่าพบเจอน้อยมากนะครับในพ.ศ. 2551 นะครับ ส่วนมากจะพบเจอเยอะสุดก็คือพ.ศ. 2549 นะครับ ในพ.ศ. นี้ราคาถึงแพงกว่าพ.ศ. 2549 นะครับ เพราะพบเจอน้อยกว่านะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็รีบหานะครับบางท่าน อาจจะมีแต่ลืมสังเกตลืมมองนะครับแล้วก็ใช้จ่ายไปโดยไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ ครั้งหน้าก็ควรจะดูก่อนนะครับว่าเหรียญของท่าน มีอะไรสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นมีตำหนิอะไรหรือเปล่าลองเช็คดูก่อนนะครับก่อนจะใช้ไป มี บางครั้งอาจจะ ใช้ไปแล้วมานึกเสียดายว่าทำไมเราลืมมองดู อาจจะเป็นเหรียญที่ แปลก ที่น่าสะสมก็ได้ ตอนนี้ผมก็มี1เหรียญนะครับพ.ศ.นี้นะครับ แล้วก็ปี 2549 ก็มีอีก1เหรียญนะครับ เคยลงไว้แล้วนะครับปี 2549 นะครับ วันนี้พอดี แม่ค้าทอนมาให้โดยบังเอิญนะครับ ก็เลยได้มาแบบบังเอิญเหมือนกันครับ เคยมีคน โพสต์ขายในราคาหลักร้อยนะครับ แล้วก็มีคนซื้อด้วยนะครับราคาหลักร้อยด้วย เห็นไหมครับว่าราคาแพงกว่าหน้าเหรียญอีกดีกว่าเราใช้ไปเฉยๆใช่ไหมครับ สะสมไว้อนาคตมีราคาแน่นอนครับรุ่นนี้นะครับ ย้ำนะครับปี 2551 จะพบเจอน้อยกว่าปี 2549 นะครับ ราคาก็จะเยอะกว่านะครับ เอาละครับ ไว้โอกาสหน้านะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญแปลกๆเหรียญหายาก เหรียญที่น่าสะสมและธนบัตร ที่น่าสะสมรุ่นอื่นๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ